ที่โรงพักหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเด็กมันบอกว่าประกันมันหมด
ทุกครั้งนี่เราเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมคะ
บ่อย
บ่อย
แต่ส่วนมาก เราก็จะไม่ปะทะไง
อืมและ
ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้านั่นแหละที่โดนด่าโดนไล่โดนว่า
อ๋อแต่เราก็มักจะบอกกับลูกค้าเราประจำไหมคะ
บอก จะบอกลูกค้าถ้าใครมาแหละจะบอกว่าอย่าไปจอดหน้าบ้านเขานะ
อืม
ให้จอดทางนี้ให้จอดตรงนู้นยกเว้นบ้านนี้บ้านเดียว
อืม บ้านเดียวอืม
เพราะว่ามีบ้านเดียวที่ว่าเขาไม่ให้จอดยังไงก็ไม่ได้
แต่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน
ไม่เคย
มากสุดคืออะไรคะ
น้ำสาดอ่ะ
เอาน้ำสาด
น้ำล้างจานที่เขาล้างจานนั่นแหละ สาดเด็กสาดอะไร
อืม
ก็ต้องย้ายบ้านเหมือนเจ้าของเดิมไง
คิดว่าอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ย้ายบ้านก็
ก็คงมีปัญหาอยู่อย่างเงี้ย จอดเต็มเลย
อ๋อครั้งแรกเลยที่เขาจอดเต็มอืม
ใช่นะ เนี่ยเห็นไหมมันมีมอไซค์วนไง น่าจะเป็นป้ายที่เขาทำไว้ว่าห้ามเกิน
ชี้ตรงป้ายที่ห้ามเกิดนี่เหรอ
ใช่
อันนี้ชี้ตรงป้ายตรงข้าม
เนี่ยตรงเนี้ย นี่ก็โดนด่าแล้วนะเนี่ยเขาก็มาเรียกน้องอีก ถ้าเขาไม่ยืนด่าอยู่น้องมันก็ไปแล้ว
อืม
ถ้าเขาไม่ยืนด่านะน้องมันออกไปแล้วนะ
อืม
บอกอู้อีนี่ เขาก็ไปถอยมาเลยอ่ะ
เพราะว่าสาเหตุมันมาจากร้านนี้นะเพราะว่าเขาสร้างร้าน
บอกดำใหญ่เลยงวดนี้แล้ว
อืม อ๋อพอดีผมขายของอยู่อะครับผมแล้วที่ร้านน่ะมันไม่มีที่จอด มีที่จอดรถอยู่แค่สองคันนะครับผมที่หน้าร้านผมอ่ะ และข้างร้านเนี่ยเขาเปิดร้านเนี่ยเขาไม่มีที่จอดรถเลยนะครับผมแล้วเขาสร้าง เต็นท์สแลนออกไปเลยจากเสาไฟฟ้าน่ะ
อืม
ขายของเนี่ยใช่ไหมครับแล้วเขาขายของเนี่ยเขาไม่มีที่จอดรถให้ลูกค้าเขาเลย รถส่งของรถคนซื้อของ ก็มาจอด แป๊บเดียวมาจอดหน้าบังหน้าร้านผมผมก็ขายของเหมือนกันนะครับผมใช่ไหมฮะ และวันที่เกิดเหตุน่ะ ไอ้รถส่งของเขามาจอดหน้าร้านผมก็บอกว่า เดี๋ยวจะมีรถเข้าใช่ไหม แล้วเขาก็ขยับ ผมก็ รีบไปจะไปส่งของนะครับผมวันนั้นอ่ะเพราะว่าบ่าย 2แล้วผมก็ต้องไปส่งของผมก็เข้าไปหลังร้านไปเอารถออกมาเพื่อจะมาขนของ มาถอยเข้าไปเพื่อผมจะตั้งลำไงพอดีว่าตั้งลำ ก็คือ มันไม่พ้นเพราะว่าผมต้องเผื่อไว้ให้รถจอดอีกคันหนึ่ง พอดีผมไม่มีกล้องวงจรปิดไงก็เลยมันพูดอะไรมันก็ไม่มีหลักฐานใช่ไหม ถ้าคน ไม่เจอนะครับผมไม่เจอแบบเหตุการณ์แบบนี้นะจะไม่เข้าใจหรอก ก็เหมือนกับว่าจอดรถขวางประตูบ้านอ่ะ คนที่อยู่เขาถึงจะรู้
อ๋อเห็นว่าใน
ครับ
เห็นว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊กกันภาพที่ออกมาเขาแต่ว่าพี่ว่าตั้งใจชนแน่ๆเลยอ่ะพี่
คือ เขาพูดเองขอถามหน่อยนะ เนี่ยคือค่าผมตั้งใจชนนะมันไม่แค่นี้หรอกเพราะพี่เคยดูในคลิปเมืองนอกปะ มันต้อง 2-3 ครั้งเพื่อความสะใจ แต่นี่มันพี่ดูคลิปก็แค่ครั้งเดียวเพราะว่าผมพลาดแล้วผมก็ตั้งลำแล้วผมก็ลงไป นะเวลามีปัญหาแล้วรถส่งของก็ไปจอดตรงนั้นแต่ครับระวังนะครับผมช่วยเอาออกให้หน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาจะได้มีที่จอดเขาจะได้ต่างคนต่างขายของแล้วมีที่จอดรถ
อืม
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับบอลแสนหน่อยนะครับ ผมไม่อยากแอบอ้างเขาเสีย
เป็นตามกฎหมาย
พี่ถ้าพี่เป็นคนทำ
โอเคมาเลย
ข่าว8คันนะ
อ๋อ
ช่างของตำรวจอะ พอดีผมออกมาจากซอยเทพสุทิน1ผมไปส่งพัสดุมาพอดีผมต้องการจะแวะซื้อM100สัก1ขวดอะ พอดี ผมเอารถไปจอด หน้าร้านอาหาร แต่ผมไม่รู้ว่า เขาไม่ให้จอดอะไรประมาณเนี้ยแล้วผมก็ตอนแรกก็เปิดประตูลงไปแล้วเขาก็บอกว่าจอดไม่ได้จอดไม่ได้ เราก็เข้าใจเราก็ขึ้นไปขยับให้เขาแล้ว ขยับมาแต่มันไม่พ้นทางร้านเมตตาเขามีลูกค้ารถลูกค้าเขาจอดอยู่ เต็มหน้าร้านเขาเลยอ่ะมันขยับ มันเหลือท้ายรถไว้ที่ไม่พ้นหน้าร้านเขานิดนึงอ่ะ เขา พอเราเปิดประตูลงมาเขาก็ยังไม่ยอม แต่ เรา ก็บอกเขาว่าซื้อเอ็มร้อยแค่ขวดเดียวเราก็ ปัด ไม่อยากกระเถียงให้เขาเราก็เข้าไปในร้านไม่อยาก คุยด้วยต่อแล้วพอขึ้นรถปุ๊บมันจะเหมือนมีเสียงอะไรมากระแทก ในรถเนี่ยครับ
ครับ
พอเปิดประตูลงมา เขาอย่างที่เห็นนะครับไฟท้ายด้านหลังก็แตกหมดอะขยับรถได้ รอบแรกกับรอบสองมันอย่างว่าเราก็ต้องการเอ็มร้อยอะเพราะเราคิดว่าเรา ก็ไม่ได้ทำอะไรเดือดร้อนเขาอะเราก็แค่ซื้อเอ็มร้อยแค่ไม่ถึงนาทีอะ มันเขาจะ อะไรอะ เขาถามมีปัญหาอยากมีปัญหาเหรอเนี่ยก่อนเข้าไปในร้าน ครับตกลงกันไม่ได้อะเขาให้ไปตกลงไปคุยกันที่โรงพัก เพราะ เขายังไงเขาก็ไม่ยอมจ่ายชดใช้ค่าเสียหายทั้งไอ้อะไรทั้งสิ้นอ่ะเขาบอกอยากได้ก็ไปฟ้องเอาเอง อะไรฟ้องศาลเอาเองอ่ะเราก็ ทำตาม กฎหมายแล้วครับเราคนไทยด้วยกันเนาะ อารมณ์อร่วยกันบ้างนิดหน่อย มันไม่สาหัสหรอกครับบางที เพราะมีอะไรเราช่วยเหลือกันได้อยู่แล้วแบบไม่ต้องเป็นญาติพี่น้องไม่ต้องอะไรครับเรา พ่อขุนรามลูกพ่อขุนเนี่ย คนโขทัยอ่ะเขาสอนมาอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ กับเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็สะเทือนเนาะสะเทือนจิตใจของคนที่เห็นแล้วครับมันถ้าใครได้เห็นคลิปนี้เขาก็ โมโหแทนผมแหละทำไม อะไรผมไม่โมโหแบบโมโหก็ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าง่ายๆเลย เราก็
อ่านะ
ไปขอไฟเขามายังเอาไฟที่ร้านอ่ะ